สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะตอนนี้อ้ายก็อยู่ชลบุรี
บ้านบึง
บ้านบึงชลบุรีปะ
ครับ
นะพี่น้อง FC โอ้ยอ้ายนะเจ้ามาเดินทางงั้นมาคืนเนี่ยนะไม่ได้พ่อเลยนะวันนี้ก็มาเบิ่งมอเตอร์ไซค์พี่ชายแล้วหลบกล้องไปแล้ว
ครับ ย่านขี้อาย
ก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้องรับซื้อมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศนะสตาร์ทหน่อยเชี่ย
ครับ มึงจะเจิดใส่รถกูดิ
เออสตาร์ทไหนกูค่อยเป็น
กับนี่เด้บิดกุญแจบิดกุญแจก่อนให้ไฟมันขึ้นกะPCX ครับแล้วก็จังมาสตาร์ทมือครับ
อ๋อ ถือโง่อยู่
สตาร์ทแล้วนี่สตาร์ทแล้ว
นะผู้ใดจะขายมอเตอร์ไซค์ก็ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องนะซื้อขายมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ PCX จัดโปรนะผ่อนงวดเดือนละ
เบิ้ล
2,000 กว่าบาทนะผ่อนเดือนแค่ผ่อน2,000 กว่าบาทผ่อนแค่ 3 ปีนะ
เจนครับ
นะนี่แหละ
36งวด
36 งวดลูกค้ามาแล้วหลบได้เสียมเจ้าขออนุญาตหลบกล้องแล้วระยาน
ย่าน
ผู้ใดจะขายมอเตอร์ไซค์ก็ติดต่อเข้ามาเด้อพี่น้องผู้ใดจะสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาล้อมันเป็นล้อน้อยอย่างนี้ล้อน้อยอย่างน้อยนึงล้อวัยรุ่นนะเราบอกว่าตั้งแต่ซื้อมาเลยก็จอดอย่างเดียวเลยนะจอดขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูวิธี
ครับ
จอดไม่นี่กางเกงไอ้ดำ
ดำปึ๊กเลยกางเกง
เห็นไหมกี่ฝุ่นมันนี่เลยจอดกันน้ำแบนพี่น้องยางเราแปะเลยจอดโดนจอดไปในห้อง
ครับ
ไม่ได้ขับเลย
จอดจนภาษีขาดพี่น้อง
ภาษีตั้งแต่ปี 2563
63
ปีนี้6เลยละ64 65 6รถจอดมา 3 ปี
อืม
<laughs> ก็เลยขายดีกว่าเห็นไอ้เสียมรับซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ได้ขายแล้วเลยนะนี่แหละพี่น้องผู้ใดบ่ได้ใส่ก็ขายมาแบ่งปันเลยพี่น้อง FC นะผู้เชี่ยวไปต่อไปก็เอาไปได้ไปใส่งาน ถามว่ารถเฮามันมีหลายนะคันบ่ได้ใส่ก็ขายรถคันมือใดอยากได้ไม่ก็ซื้อไม่เอา
เนี่ย
บริษัทมันราคามันก็จะมีตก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 ไปเรื่อย
จอดไว้มันกะห่างมันกะถึงซื่อๆเนาะ
ใช่ภาษีไม่ได้ต่ออีก3 ปีแล้วนี่นะสวยงามนะตัวนี้เป็น PCX โฉมปี 2017 ครับ ตัวนี้มันจัดฟรีดาวน์ได้ไหมหรือต้องดาวน์อะไร
ฟรีดาวครับ
นะจัดฟรีดาวน์ได้นะไปดู
ร้านเสียยะจัดฟรีดาว
รถจอดโดนครับพี่น้อง ยังไม่กิบอยู่เลย โอ้สวยกิบสวยกิบผู้ใดได้ไปก็บ่มีผิดหวังรถบ่เคยล่มเด้อชุดสี ยังไม่เอี่ยมอยู่เลยแต่มันดึกแล้วนะ
อืม
นะชุดสีเลี่ยมเลยกิบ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 นี่ลูกค้าจอดจากปีได้
3 ปีครับ
จอด 3 ปี <laughs> คือ 3 ปีนี้ไม่ได้ขับเลย
ขี่ไปตลาดน้อย
โอ้ขี่ไปตลาดน้อยๆนะขี่จนยางแบนเลยจะไอ้ยางแบนนี่จะขี่ไหมหรือจะอยู่ไหมนี่
ขี่มันจอด
อ๋อจอดโดนวะ
ไปชลบุรีก็เลยยกมา
จอดจนยางแปะเลย โอเคนะบ้านบึงชลบุรีนะมื้อนี้พ้อกันครับนะเดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่นอ้ายสิไปไสต่อเดี๋ยวขออนุญาตเอารถขึ้นแล้วก็ มัดเชือกกลับบ้านแล้ว ขอบคุณพี่ชายหลายๆครับนะพี่น้อง FC ผู้ใดจะ
แบ่งปันกัน
ผู้ใดจะซื้อต่อหรือว่าผู้ใดจะขายมอไซค์ก็ติดต่อเข้ามานะซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นะรถยนต์ก็ขายหลักเหมือนเดิมเด้อเลยส่งแต่มอไซค์ไปเที่ยวกูไรกูรับสายบ่ไหว <laughs> มอไซค์ก็ขำๆไปขำๆเออ มีแค่นี้แหละจะจองเอามาเยอะกูมีรถน้อยนะ <laughs> ไอ้ ผมก็จะเอาคนนี้ก็จะเอากูตายห่าเลยเด้
สิหารถไหนได้
จะหารถมาได้เด้พี่น้องนะมันบ่คือรถยนต์เด้ไอ้มอไซค์อะหักเพิ่งจะมาหัดจับเล็กๆน้อยๆพี่น้องจะจองก็จองเข้ามาเลย ไม่ต้องเอาตังค์จองเหมือนเดิมส่งบัตรส่งเบอร์โทรส่งที่อยู่เข้ามา และที่สำคัญติดเครดิตซื้อได้ นะติดเครดิตซื้อได้ฟังนะออกรถ0 บาทติดเครดิตซื้อได้ผ่อนเดือนละ2,000กว่าบาทสำหรับ PCX นั่นอ้ายเรา ได้เจ้าให้หรือเจ้าไหนนี่ โอ้โหเราให้น้ำรถ <laughs> เราห้องให้น้ำรถ <laughs> หยอกหยอกหยอกเอ้ยเจ้าเขาบอกไปช่วยเจี๊ยบ <laughs> โอเค ลาแล้ววัยรุ่นบ้านบึงชลบุรีนะเจอกันคลิปหน้าอ้ายจะไปจังหวัดไหนต่อบักใดบอกถือข้อไปฮอดมองไปแล้วแพงกันซื้อ <laughs> โอเค เรียบร้อย มัดมอเตอร์ไซค์เรียบร้อย เจอกันวัยรุ่นสระแก้วทีนี้ ลาระเด้อ ไปกลับบ้าน
แม่มันถอดจมูกต้องไปส่งมันกลับบ้าน
เหมือนกัน โอ้สุดยอด
โอ้ สวยกิฟสวยกิฟสวยกิฟ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 2,000